กฎข้อที่ ห้าสิบสอง เงินตราไม่ได้แก้ปัญหาได้เสมอไป เมื่อหลายปีมาแล้ว ฉันเคยทำงานอยู่ในแวดวงธุรกิจหนึ่ง ซึ่งพอเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เจ้านายก็จะถอนหายใจหนึ่งเฮือก แล้วพูดว่า เออ สงสัยต้องใช้วิธีแก้ปัญหาแบบอเมริกัน วิธีแก้ปัญหาแบบอเมริกันก็คือ การทุ่มเม็ดเงินแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ จนกว่าปัญหาจะหมดไปเอง วิธีนี้ใช้ได้ผลดีเกินคาดกับเรื่องงานค่ะ แต่กับเรื่องส่วนตัวแล้ว การทุ่มเทเงินทองโดยไร้เหตุผล ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไร ฉันไม่ได้จ้องหาเหตุตำหนิติเตียนชาวอเมริกัน หรือวิธีแก้ปัญหาของพวกเขาหรอกนะคะ กับเรื่องงานฉันเห็นอยู่เต็มตาว่าได้ผล แต่ถ้าเป็นเรื่องปัญหาชีวิตแล้ว พูดตรงๆเลยว่า ไม่เฉียดใกล้ความสำเร็จแม้แต่น้อย ที่บอกแบบนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาจะก้าวล่วงหยาบคายนะคะ สิ่งที่เราต้องทุ่มเทก็คือ ความละเอียดอ่อน ความมุ่งมั่นตั้งใจ เวลา และการใส่ใจในต้นตอของปัญหา มีหลายคนที่เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ซึ่งไม่จริงเสมอไป เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ฉันขอยกตัวอย่างเรื่องการแก้ปัญหาความแก่ ที่คุณอาจคิดว่าศัลยกรรมพลาสติก น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ มันช่วยได้แค่ชะลอความแก่ให้ยืดออกไปอีกหน่อย ขณะเดียวกัน ก็สร้างปัญหาใหม่ให้คุณต้องปวดหัวมากกว่าเดิมเสียอีก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไปใช้วิธีทำศัลยกรรมจิตใจให้หายแก่ ฉันคิดว่าแก้ได้ชะงัด ยั่งยืน สมเกียรติ และสมศักดิ์ศรีกว่ากันเยอะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัวคุณเกิดเจ็บไข้ ไม่สบาย เครียด สับสน แล้วคุณแก้ปัญหาด้วยการซื้อข้าวของไปเยี่ยมปลอบขวัญ มันก็อาจช่วยได้นิดหน่อย แต่อีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่า ประหยัดกว่า และได้ผลมากกว่าก็คือ การให้เวลาพูดคุย แนะนำ ให้คำปรึกษา พาไปเดินเล่น หรือเปิดโอกาสให้เขาได้ระบายความทุกข์ออกมา เราต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะคะ ปัญหาชีวิตไม่ได้แก้ด้วยการจ่ายเงินออกไปมากๆ ดีไม่ดี เราอาจต้องใช้วิธีของคนรุ่นเก่าเข้ามาช่วยแก้ ปัญหาแย่ๆถึงจะหมดไป นั่นก็คือ การให้เวลา การใช้ความมุมานะเพื่อหาทางแก้ไขไปทีละเปลาะ อย่างรุ่นปู่ย่าตายายของเรา หากข้าวของในบ้านแตกหักเสียหาย ก็จะไม่รีบทิ้ง หรือซื้อใหม่ แต่จะใช้ความอดทนค้นหาต้นสายปลายเหตุว่า เสียเพราะอะไร จะได้ซ่อมแซมแก้ไขให้ดีดังเก่า คนรุ่นนั้นใช้วิธีแบบเดียวกันนี้ เพื่อแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต ซึ่งก็ได้ผลดีเสียด้วย บางทีเราต้องถามตัวเองให้ชัดๆว่า เพราะอะไรเราถึงอยากทุ่มเทเงินทองลงไปแก้ปัญหา เพราะอยากแสดงตัวตนว่ามีอำนาจบารมี หรืออยากดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจกว้างหรือเปล่า ถ้าคิดแบบนั้น ฉันว่ามันไม่ได้ผลหรอกค่ะ สู้ถอยออกมาตั้งสติ แล้วดูว่าจะใช้กลยุทธ์หรือวิธีการไหน ในการแก้สถานการณ์ให้ดีขึ้นได้บ้าง แบบนี้ยังน่าจะเห็นผลกว่าค่ะ ฉันเองก็ชั่วดีทีห่างไม่ต่างจากคนอื่นหรอกค่ะ เพราะฉันมีปัญหากับรถ ฉันชอบซื้อรถแพงๆมาขับ แล้วรถพวกนี้ก็มีรายละเอียดจุกจิก ปัญหาเยอะ เสียขึ้นมาที ค่าซ่อมก็แพงสะบัด แถมชอบเสียเป็นระยะระยะให้ปวดหัวได้ตลอด ชีวิตฉันน่าจะมีความสุขเรียบง่ายกว่านี้มาก ถ้าถอยออกมาตั้งสติคิดแต่แรกว่า รถแบบนี้มันไม่เหมาะกับฉันเลย ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหาศาล เพราะไม่ว่าฉันจะทุ่มเทเงินมากมายขนาดไหน ก็ทำได้แค่เลี้ยงค่ายไปเป็นครั้งคราวเท่านั้น เดี๋ยวก็เสียอีก ยังไงก็เสียแน่ๆอยู่แล้ว เสียตลอดเวลาซะด้วยให้ตายเถอะ กับปัญหานี้ ถ้าใช้วิธีแก้แบบอเมริกัน รับรองว่ายิ่งบานปลายค่ะ จะทุ่มเงินมากมายขนาดไหน ก็ทำได้แค่เลี้ยงค่ายไปเป็นครั้งคราวเท่านั้น